ชื่อแม็ก เอ สิบสองครับเป็น The Winner ครับ
ใครวะ ในบ้านเรามีคนชื่อแม็กเลยเหรอ
อะไรนะ
ในบ้านเรามีคนชื่อแม็กเลยเหรอ
ไม่รู้จักคนชื่อแม็ก
อ่าแบบ เอฟ เอฟ สิบเอ็ดเนี่ย
เออใช่ รู้จักแม็กเอฟเอ็มเนี่ย
อ่า
เวลาเห็นในตารางงานนะแม็กแม็กแม็กเฮ้ยพี่มีงานเว้ยพี่งานเยอะแม็กสิบเอ็ด
อ่า เออ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมนี่วิ่งงานวันหนึ่งประมาณห้าที่
งานร้องเพลงอะนะ
งานฟรีปาไปสี่นะ
ผมเดี๋ยวนะที่พูดอยู่เนี่ยมาเร็วที่พูดอยู่อะมันคือเรื่องจริงวันพรุ่งนี้เว้ย ผมบอกงี้ดีกว่าพรุ่งนี้พวกเรามีงานห้าที่ครับผม
ใช่ครับ
งานฟรีกี่ที่ สี่
สำหรับมันนะ
งานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานฟรีสี่ที่เหลืองานจ้างเหรอ
ครับ
งานการกุศล
ครับผม ครับ
อันนี้ไม่ไม่เล่นมุกครับ
อ่า
เหมือนจะดีเหมือนจะดี
เน้นจริงเลย
มันก็ได้บุญไงก็ทำเออ
แต่ดีแต่ดีแล้วเราเราทำเพื่อสังคมบ้างอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่อ่า
หลังจากที่มาริวทำแย่ไว้เยอะเนี่ย
หลังจากที่ไปเอาจากสังคมมาเยอะ
ไม่
พูดพูดพูดอ่ะพูดอย่าพูดอย่าพูดเป็น The Winner
เขาเหงาเนี่ยเขาเหงาแล้วเนี่
ไม่อยากพูด
เขาเหงาเขาเหงา
ยเอาพูดพี่
ไม่อยากพูดเรื่องนี้ไม่อยากพูด
อะไรของพี่วะ
เรื่องโซฟา
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้จะพูดไงมันมันผิดจังหวะไปแล้วไง
อ๋อจังหวะไม่ได้
เออเราจังหวะไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่าเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ไม่พี่จะพูดเรื่องมาริวไงในบ้านไง
เออ
ในบ้านมันทำไมอ่ะในบ้านมันทำไม
เขาทำอะไรเสียในบ้านอ่ะ
ไม่ทำอะไร
แล้วพี่ไม่อยากพูดไง
พี่มันอยู่หน้างานด้วยพี่
อ๋อแล้ว
อยู่หน้างานเออโซฟาบ้านเขาพี่
อะไรเสีย ไอโซฟาที่มันเหยียบพังอะนะ อ่าของ
ลืมแล้วลืมแล้ว
อ๋อเหรอลืมแล้วพี่ส้มลืมแล้วเหรอ
เขาลืมแล้ว มันจะไปลืมว่าพวกมึงนี่แหละ
โอเค
อ่ะเราฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงดีกว่าอ่า
เราพูดเยอะแล้ว อ่า ไร้สาระมาเยอะแล้วฮะ
อ่า
เครียดเลย
เข็มก็เอาไม่อยู่แล้วเนี่ยถ้าพูดขนาดนี้ อ่ะช้าๆกันไป
โอ้โห
กำลังสนุกเลยนะพี่
ขอพูดว่าโคตรตัดฟิว
ไม่รู้นานเท่าไร ก็รักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ เมื่อรู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องดื้อฝืน
เพื่อวันใดเธอนั้นได้ ว่ารักกันหรือเปล่า คือวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เธอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
กี่ร้อยวันที่ผ่าน ก็เหมือนเรื่องเมื่อวาน บันทึกที่เขียนอ่านอยู่ในใจ ยังรักเธอเหมือนเก่า มีเรื่องราวที่เดินเข้ามาใหม่ๆจะรักเธอแบบเดิมตลอดไปเพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เธอ
มันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ จะไม่ขอพรใดๆ แค่ทุกครั้งที่ลืมตา
ไม่ใช่แค่ความฝัน เป็นเธอในทุกวัน ที่รักกันอยู่ตรงนี้
โอ้โห เดี๋ยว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  เพลงช้าก็เอาเหรอ ผมถามจริงเหอะถ้าเพลงมีแพนด้ามีแพนด้าพี่จะเต้นไหมวะ
ใดเธอลืมไป ว่ารักกันหรือเปล่า คือวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอเชื่อใจ หากความจริงที่เธอ
มันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
แถวบ้านนี้ บอยแบนด์สุดๆ
ฉันรักเพียงแค่เธอ
พี่ผมขนลุกอ่ะ ผมขนลุกอ่ะ เพลงนี้ถามก่อน
ฮะ
เราซ้อมกันนานไหม
โอ้โหเมื่อกี้นี่เองนะ อยู่ฝั่งเวทีนะฮะ
อ่า
ผมติดใจพี่แม็กซ์มากเลยอะ
ชอบ
เพลงเพลงช้าแม่งก็ยังเต้นอ่ะ
เดี๋ยวเพลงครั้งหน้านี่อันนี้เลยนะแบบเพลงวันแม่อะเสกโลโซร้องไงวะ
พี่ได้เต้นอยู่ไง
แม่จ๋า
จ๋า นี่ไง
แม่รู้บ้างไหม
พี่
เต้นนะเต้นว่า
หยุดเต้นสักเพลงอะพี่
จริงจริง
อ่ะเดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวเพลงนี้ให้เขาจัดเต็มคนเดียวเลย
อ่าอ่า
อยากเต้นมากใช่ไหม
ใช่ใช่